สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหมอโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอนจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ตังตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้นะคะมีพลังงานบางอย่างพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนหนึ่งพระองค์สายดุกำลังมาทดสอบตัวตนของคุณณเวลานี้เรารู้สึกว่ามีพลังงานนะคะจากเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนสายดุกำลังมาทดสอบพลังงานของคุณอยู่ส่งบททดสอบวิชาชีวิตให้กับคุณอยู่นั่นเองนะคะและตอนนี้เวลานี้นี่คือพลังงานนะคะจากเบื้องบนสายดุหนึ่งพระองค์ส่งตรงมาถึงคุณคุณได้เจอบททดสอบบทเรียนอะไรคะที่ตอนนี้เวลานี้ที่คุณเจออยู่นั่นแสดงว่านั่นคือบททดสอบจากเบื้องบนที่ส่งมาให้คุณว่าคุณมีความพร้อมที่จะเป็นพลังงานแห่งการต้านรับคุณมีความฉลาดคุณมีความเฉลียวหรือว่าคุณอ่อมคุณยมนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะที่อยู่ในตอนนี้ นะคะช่วงเวลานี้คุณพร้อมหรือยังนะคะบททดสอบที่คุณเจอณขณะนี้ช่วงนี้นะคะนั่นคือพลังงานจากเบื้องบนที่เป็นเทพสายดุมานะคะทดสอบตัวคุณให้คุณได้รู้ให้คุณได้เข้าใจแม้ว่าคุณเจอขนาดนี้คุณจะเป็นอย่างไรนี่คือพลังงานที่ท่านมาสื่อกับคุณทำไมท่านถึงมาทดสอบตัวคุณเพราะเหตุใดนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพลังงานถ้าคุณไม่เจอบททดสอบนี้นะคะแล้วคุณจะเป็นผู้เก่งเป็นผู้มีสามีความสามารถนำทีมงานได้อย่างไรคะดวงชะตาถ้าคุณไม่เจอบททดสอบนี้คุณจะได้เรียนรู้ดวงชะตาของคุณแบบฉบับใหม่แบบเล่มใหม่ได้อย่างไรกันนี่คือ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณกำลังจะถูกทดสอบทดสอบในเรื่องการงานจะมีนะคะโชคลาภเข้ามาจะมีเงินทองเข้ามานะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณแน่นอนแหละความท้าทายครั้งใหม่ก็ต้องเข้ามาด้วยเป็นทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในนี่คือ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบน The Wheel of Fortune มาทดสอบดวงชะตามาทดสอบตัวคุณความโลภโกรธหลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ถามว่าคุณจะมีโชคลาภไหม มีโชคลาภ มีทรัพย์ มีสิน มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ แล้วก็มาทดสอบเรื่องอะไรคะ ความท้าทายใหม่ๆในชีวิตคุณกำลังเริ่มต้นขึ้นด้วยหน้าที่การงานใหม่ๆ บางคนได้รับบรรจุใหม่ บางคนได้รับเลื่อนตำแหน่งใหม่ นั่นแหละค่ะ เป็นการทดสอบความท้าทายความสามารถว่าคุณเป็นตัวจริงเป็นของแท้ไหมนั่นเองนะคะ ที่คุณได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานนี้ ไม่ว่าคุณจะได้รับตำแหน่งหน้าที่งานแบบไหนก็ตาม นั่นคือพลังแห่งดวงชะตา และเบื้องบนสายดุต้องการให้คุณเป็นผู้เข้มแข็ง เป็นผู้ที่เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างในชะตาชีวิตของคุณได้นั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้พลังงานองค์เทพสายดุองค์นี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะ ทำไมท่านถึงอยากจะทดสอบความรู้ความสามารถความแข็งแกร่งของคุณคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าได้โกรธท่านเลย ท่านเป็นครูครูบาอาจารย์นะคะ ที่จากอดีตชาติเป็นครูบาอาจารย์ของคุณมาก่อน นี่คืออะไรคะ นี่คือไฮโรแฟนต์นะคะ ก่อนที่คุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณควรได้รับบทเรียนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างความท้าทายในชีวิต ชีวิตคุณถ้ามันดีเกินไป มันก็เหมือนน้ำไหลนิ่ง แต่ถ้าเจออุปสรรคปัญหา มันก็จะมีอะไรท้าทายเข้ามา นี่คือภพตนุของคุณ ภพตนุของคุณคือไฮโลแฟนต์ หมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาทดสอบตัวตนของคุณอยู่นะคะในนี้ เบื้องบนสายดุนะคะ ที่มาทดสอบคุณอยู่ขณะนี้ เพื่อสร้างให้คุณเป็นคนเก่ง คนเก่งมากกว่าปัจจุบันของคุณแล้วนะคะ องค์เทพนี้เป็นครูรุครูบาอาจารย์ของคุณมาตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน มีบุญสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ ให้คุณนะคะ แล้วท่านจะมามอบวิชาตำราเอกให้คุณ ถ้าคุณได้บททดสอบชีวิตนี้แล้วนะคะ คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นนะคะ เป็นระดับเจ้าสัวนั่นเองนะคะ หรือเศรษฐีนีก็ได้ เพราะตอนนี้เวลานี้ขอให้คุณมีพลังงาน พลังใจที่ดีๆ อยู่กับตัวเองเข้าใจตัวเอง เมื่อคุณได้รับโอกาสใหม่ๆ งานที่ท้าทายในชีวิต นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังก้าวไปสู่บันไดความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งในชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณมีความแกร่งนะคะ คุณมีความแกร่ง คุณมีความทะเยอทะเยอทะยาน นี่คือ Queen of Swords ราชินีถือดาบ คุณเป็นคนที่เก่งมากนะคะ ไอ คิว ร้อย แปดสิบ มีความรู้ความรอบคอบ มีความแข็งแกร่งในตัว และมีบารมีในตัว มองคนออกตั้งแต่เขาเดินมา ห้าร้อย เมตร นี่แหละค่ะ สิ่งที่ท่านภาคภูมิใจในตัวคุณ ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นในความเก่งของคุณแบบนี้ตลอดไปนั่นเองนะคะ อย่าใจอ่อนกับใคร เพราะเรื่องทุกสิ่งคุณเป็นคนตรงๆอยู่แล้วค่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีบริวารเยอะนะคะ ด้วยความหน้าที่ภาระการงานของคุณที่คุณรับผิดชอบอยู่ตอนนี้ มันทำให้คุณอาจจะดูเป็นคนดุ อาจจะเป็นคนดูตรงๆ แต่ที่จริงจิตใจภายในของคุณก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะได้ร่วมงานกับผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าที่มีความตรงมีความชัดเจนในเรื่องการงาน นั่นคือภาระหน้าที่ของเขา และคุณจงเอาแบบเขาให้เขาเป็นตัวอย่าง You are what idol ของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 และนี่คือความสำเร็จ ทำไมท่านถึงต้อง มาทดสอบคุณคะ เพราะว่าท่านจะมอบความสำเร็จอะไรที่คุณปรารถนา คุณอยากได้นะคะ ธุรกิจใหม่ใช่ไหม คุณอยากให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จ แน่นอนกว่าจะได้มา คุณก็ต้องลงมือทำ คุณลงมือทำอยู่แล้วค่ะ โอกาสใหม่ๆ แล้วงานนี้จะเป็นงานที่ท้าทาย คุณคือความภาคภูมิใจ เมื่อคุณได้ผ่านบททดสอบที่ท่านส่งมาให้กับคุณนี่ค่ะนี่คือความสำเร็จนะคะ เมื่อคุณได้ผ่านด่านนั้นแล้ว คุณจะภาคภูมิใจและคุณจะได้ทำได้สำเร็จ ตามที่ท่านมอบหมายงานให้คุณนั่นเองนะคะ นี่คือพลังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนที่เป็นสายดุแล้วก็เป็นครูรุครูบาอาจารย์ของคุณมาแต่เก่าก่อน มาเพื่อทดสอบความสามารถความหนักแน่นในใจคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง และตอนนี้เวลานี้ท่านมองว่าคุณมีความหนักแน่นนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่บางคนนะคะ ก็มีความโลเล เพราะว่าหนึ่งดาบหมายความว่านะคะ เป็นธาตุลมอาจจะมีความรวนเล อาจจะมีคนมีมีความใจอ่อน เพราะแม้ว่าอยู่ข้างหน้าคุณจะเป็นคนเข้มแข็งอย่างไงนะคะ ภายในคุณก็ยังมีความอ่อนแอซ่อนความอ่อนแออยู่ในตัวนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god สิบดาบ นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณเจอตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ หรือว่าคุณยังไม่เจอให้คุณเตรียมรับตั้งรับ นี่คือสิ่งที่ท่านจะมาทดสอบชีวิตคุณนะคะ ถ้าตอนนี้คุณเจอเหมือนมรสุมชีวิตสิบดาบนะคะ แต่คุณจะผ่านมา แต่คุณจะผ่านได้ เพราะมันขึ้นหนึ่งดาบนั่นเองนะคะ ท่านมาทดสอบว่าคุณลุกได้ไหม แม้คุณจะเจอสิบดาบ ก็เหมือนชีวิตคุณที่คุณแต่งงาน แต่คุณก็ต้องรับผิดชอบครอบครัว สมมุติว่าคุณตกงานนะคะ แต่ว่าครอบครัวคุณ คุณเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณก็ต้อง รับทุกสิ่งทุกอย่างภาระนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆแบบเนี้ยค่ะนะคะ อุปสรรคมีไว้ให้คุณแก้ไข ไม่ใช่ให้คุณล้ม ล้มแล้วก็นอนไม่ใช่ค่ะ นี่คือพลังงานของครูรุครูบาอาจารย์ของเทพสายดุที่เป็นครูรุครูบาอาจารย์คุณมาทดสอบคุณว่าคุณมีภูมิต้านทานแบบนี้แค่ไหนนั่นเองนะคะ นี่คือสิบดาบ มันจบไปแล้วค่ะ คุณได้ลุกขึ้นมาแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เราถอดไพ่ทั้งที่ เราไม่รู้ว่านะคะ มันจะออกมาเป็น Knight of Swords คุณคือนักรบที่มีบาดแผลฉกรรจ์แต่คุณก็ลุกขึ้นยืนมาได้ด้วยความเก่งด้วยความสามารถปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นยืนนั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง Knight of Swords คุณจะไม่ให้ใครมานะคะทำร้ายคุณคุณและคุณก็ไม่ชอบทำร้ายใครนี่คือ Knight of Swords นะคะธุรกิจการงานของคุณที่คุณเคยเจออุปสรรคปัญหาเหมือนชีวิตคุณโดนโอฝนกระหน่ำไม่มีทั้งร่มไม่มีทั้งรถไม่มีอะไรเลยชีวิตนี้นับจากนี้ชีวิตความแข็งแกร่งของคุณเหมือนราชาแห่งนักรบ Knight of Swords นั่นเองนะคะอัศวินแห่งนักรบแห่งอัศวินแห่งนักรบอัศวินแห่งความกล้าท้าทายนะคะคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าแมวเก้าชีวิตนั่นเองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อคุณล้มแล้วคุณลุกขึ้นมาชีวิตของคุณก็จะมีการเปลี่ยนไปไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงธุรกิจการงานคุณล้มกี่ครั้งคุณก็สู้ไม่ถอยนี่คือสิ่งที่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายดุที่เป็นครูรุครูบาอาจารย์ของคุณจะมอบให้คุณเมื่อคุณเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมถอยราชาถือเหรียญ ความนะคะความมั่นคงในจิตใจของคุณความมานะพยายามไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแล้วคุณก็มีหยินมีหยางในตัว คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวดนะคะความเจ็บปวดเป็นความเจ็บปวดที่สวยงามที่จะให้คุณได้ยืนหยัดแล้วเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะคะแต่ก่อนคุณอาจจะเข้าใจแค่ตัวเองกับคนรอบๆข้างเมื่อคุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวดครั้งนี้คุณจะยืนหยัดและอ่านเกมคนออกนั่นเองนะคะแล้วนี่คือความยิ่งใหญ่ของคุณราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะนี่คือวาสนาที่แท้จริงของคุณนั่นเองนะคะในเดือนนี้หรือตลอดไตรมาสนี้เพราะไพ่นี้จะเกิดขึ้นเร็วหนึ่งวันหรือยี่สิบเอ็ดวันนั่นเองนะคะเพราะมันขึ้นหนึ่งดาบสิบดาบมันจะจบไปแล้วบางคนกำลังจบลงนั่นเองนะคะนี่คือบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่นะคะที่พลังงานเบื้องบนสายดุนะคะที่เป็นครูรุครูบาอาจารย์คุณมาแต่เก่ากอง มาทดสอบให้คุณได้รู้ได้เข้าใจความเจ็บปวดความผิดหวังนะคะ ความเสียใจครั้งนี้แล้วคุณได้ลุกขึ้นแล้วเหมือนนักรบนะคะ ที่ผ่านรอยแผลรอยร้าวรอยแผลที่ยิ่งใหญ่แล้วลุกขึ้นสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นี่คือ ความสำเร็จที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ราชาถือเหรียญนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ราชินีถือดาบนะคะ แล้วก็นี่คือ Knight of the Cup การงานธุรกิจของคุณ แม้คุณจะล้มสักกี่ครั้ง ภายในวันเดียว อาทิตย์เดียวคุณก็ลุกขึ้นสู้ ปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นสู้ บาดแผลแม้มันจะมีรอยช้ำรอยอะไรก็ตามแต่นะคะเป็นบาดแผล บาดแผลนั้นมันจะสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณ ให้คุณได้ก้าวสู่ยุครุ่งเรืองสำหรับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือ Knight of the Cup คุณจะมีเงินมีทองเข้ามาแบบมั่งคั่งนะคะ เงินนี้เงินทองนี้ได้มาจากความรู้ความสามารถของคุณ เงินทองนี้มาจากธุรกิจการค้าขายของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจค้าขาย แต่ถ้าคุณเป็นราชการ นะคะ คุณอาจจะมีงานสองงานสามก็ได้นั่นเอง แต่คุณจะมีโชคลาภ โชคลาภเข้ามาครั้งนี้เป็นโชคลาภ เป็นวัตถุนะคะ หรือว่าเป็นเงินก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 สิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้คุณได้ผ่านบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณแล้ว และนี่คือ Knight of Cup นะคะ Knight of Cup คือความสุขธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู Knight Knight ตั้งมันเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้าแล้ว เงินทองของคุณเริ่มขยับขยายตัวดีขึ้น นี่คือสิ่งที่คุณได้รับ เก้าเก้า คุณเห็นไหมคะ คิงถือถ้วยแล้วก็ขึ้นเลขเก้า เลขเก้า เลขเก้าเหรียญและเลขเก้าแห่งความสุขเก้าถ้วย ชีวิตคุณนับจากนี้จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ในเดือนเก้าและตลอดสามเดือนนี้นะคะ สามเดือนที่เหลืออยู่นะคะ คุณจะเจอเส้นทางลัดในชีวิต บางคนจะได้พบความสุข ความสุขในครั้งนี้บางคนจะได้รับการเซอร์ไพรส์ภายในหนึ่งวันหรือหนึ่งอาทิตย์นี้เกี่ยวกับในเรื่องครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ ทุกคนคะนะคะ คุณอาจจะมีเบบีบางคนอาจจะได้เฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆ เพราะนี่คือรางวัลที่คุณได้รับเมื่อคุณผ่านบททดสอบนะคะ พลังงานเบื้องบนที่เป็นครูครูบาอาจารย์สายดูของคุณมาทดสอบชีวิตคุณ คุณได้ผ่านเรื่องราวนั้น มันจบลงแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ บางคนกำลังจะจบลง แต่ถ้าคุณเจอสถานการณ์นะคะ มันยังไม่จบนะ ให้คุณลุกขึ้นให้เร็วนะคะ เพราะความสุขรอคุณอยู่ข้างหน้า ตอนนี้เวลานี้ Six of Cups นะคะ คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย หากคุณเลิกลากับคนรัก หรือนะคะ เรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้คุณอ่อมคุณยมแบบหนักหน่วงนะคะ ให้คุณลุกขึ้นมาให้เร็ว แล้วคุณจะได้ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้บ้านหลังใหม่ ได้ความสุขครั้งใหม่ บางคนจะเกิดรักครั้งใหม่ขึ้นมา ภายในปี หกแปด นี้นั่นเองนะคะ นี่คือ Six of Cups จะมีคนมามอบความสุขให้คุณ บางคนจะได้เงิน ลูกหนี้จะเอาเงินมาให้นั่นเองนะคะ มันจบสิ้นสักที วิบากกรรมของคุณณช่วงเวลานี้ ภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ อย่างช้า ยี่สิบเอ็ด วัน อย่างเร็ว หนึ่งถึงสิบ วันนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ความแข็งแกร่งของคุณได้รับการปลดปล่อยได้รับการปลดล็อกจากครูครูบาอาจารย์ที่มาท่านมาทดสอบนะคะ บทเรียนวิชาชีวิตให้กับคุณ แล้วนี่คืออะไรคะ นี่คือไพ่หน้าสำรับ The Fool คุณมีความแข็งแกร่งมากกว่าใคร โลกนี้เป็นของคุณแล้ว ท่านมอบโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ ให้คุณ คุณพร้อมหรือยังที่จะได้รับโอกาสนี้ บททดสอบที่ท่านมาท้าทายให้คุณได้เรียนรู้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ คุณได้ผ่านทดสอบบททดสอบ นะคะ ที่หนักหน่วงที่มีบาดแผลเป็นรอยลึกให้คุณได้เข้าใจบาดแผลนั้น แล้วจงจำบาดแผลนั้นเป็นบทเรียนในชีวิตของคุณ นับจากนี้คุณจะได้รับอิสระนะคะ ทั้งเรื่องการงานและเรื่องการเงิน และคุณจะมีวัคซีนที่ดีกับตัวคุณเองและกับครอบครัวคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือคุณผ่านด่านทดสอบวิชาชีวิตแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือ หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands นะคะ ความสุขครั้งใหม่ บางคนจะได้เจอรักครั้งใหม่ บางคนจะได้งานใหม่ ได้ธุรกิจใหม่ ถ้าคุณอยากมีธุรกิจใหม่ คุณกำลังมองหาธุรกิจใหม่ คุณจะได้ทำธุรกิจนั้นใหม่ แต่คุณจะต้องลงมือทำนั่นเอง คุณลงมือทำอยู่แล้วค่ะ เพราะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณลุกลุกขึ้นมาทำ สิ่งที่นะคะ บางคนอาจจะยอมแพ้ แต่สำหรับคุณ คุณไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แม้จะล้มสักกี่ครั้ง แม้จะมีรอยบาดแผล สักกี่รอยบาดแผล คุณก็ไม่เคยยอมท้อต่อโชคชะตา นี่คือบทบาทใหม่ของคุณ บทบาทที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณได้หลุดพ้นนี่คืออะไรคะเจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือบางสิ่งบางอย่างงานนี้เป็นงานเรื่องความลับคุณได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างความที่คุณสู้ไม่ถอยความที่ไม่มีคำว่าแพ้ในพจนานุกรมของคุณจำไว้นะคะ Seven of Swords ไม่มีคำว่าแพ้ในพจนานุกรมของคุณตั้งแต่แรกแล้วเพราะคุณรู้ว่าถ้าคุณแพ้นะคะก็เหมือนคุณเป็นคนที่อ่อนแอนะคะคุณไม่ได้รับวัคซีนคุณชนะโรคโควิดมาได้คุณชนะการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวมาได้นั่นคือคุณชนะครั้งยิ่งใหญ่แล้วแล้วนับประสาอะไรกับเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้เวลานี้ความสุขความยิ่งใหญ่ที่ครูครูบาอาจารย์ท่านมอบวิชาเอกให้กับคุณท่านไว้ใจคุณ ท่านเชื่อมั่นในใจคุณว่าคุณจะนำพาตัวเองนะคะให้ก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ได้นั่นเองนะคะนี่คือตัวตนของคุณ Nine of Swords เอ้ยโทษที Seven of Swords นั่นเองนะคะคุณได้เรียนรู้คุณได้เข้าใจความเจ็บปวด สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและอะไรต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณ นะคะสิ่งที่ท่านจะมอบให้คุณเป็นเรื่องการงานและก็ความสำเร็จการงานนี้คุณได้ทำมาเนิ่นนานแล้วล่ะค่ะแต่มันยังไม่สำเร็จสักทีถ้าเมื่อไหร่มันยังไม่สำเร็จอย่าไปพึ่งบอกใคร นะคะเพราะเวลาเราไปคุยกับใครมันก็จะมีคนเข้ามาชื่นชมกับเราแต่การชื่นชมครั้งนี้เรายังไม่ประสบ เรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จเขาก็จะคอยมาถามว่าเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังอยากเห็นความสำเร็จจังเลยนั่นคือไม่ใช่คำชื่นชมแต่เป็นคำที่จะรอคอยว่าเมื่อไหร่คุณล้มเขาจะมาเหยียบซ้ำนั่นเองและนี่คือ Three of Pentacles นะคะการเงินของคุณคุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามาบางคนนะคะได้ทำโปรเจกต์คุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆคุณจะได้งานที่ท้าทายโปรเจกต์นี้อย่าลืมนะคะคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อให้คุณเก็บโปรเจกต์นี้ทำให้มันสำเร็จก่อนให้มันมีชื่อเสียงก่อนให้คุณได้คล่องก่อนแล้วนะคะเมื่อนั้นคุณค่อยไปบอกคนอื่นแม้คุณจะได้โปรเจกต์นี้ได้เงินมาก็ตามแต่นะคะมันจะประสบความสำเร็จมากหรือน้อยคุณก็อย่าเพิ่งไปบอกใครนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ระวังเรื่องอารมณ์ นะคะและท่านก็มาทดสอบคุณจริงๆด้วย นะคะท่านมาทดสอบเรื่องอารมณ์ของคุณเรื่องอารมณ์ยังไม่พอภาพลวงตาภาพลวงตาในครั้งนี้มีคนมาพูดให้คุณในทางเสียหายหายบางทีอาจจะเป็นนะคะเบื้องบนที่สายดุนั่นแหละค่ะท่านลงมาลงมาเพื่อที่จะมาทดสอบคุณ อาจจะลงมาในรูปแบบนะคะ พี่น้องอาจจะลงมาในรูปแบบที่เข้ามาหาคุณทำให้พลังงานของคุณนะคะ สติของคุณไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ให้คุณได้มีอารมณ์ร้อนค่ะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกให้คุณนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่นะคะ คุณต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ มันเป็นพลังงานที่ท้าทายคุณมาก ถ้าคุณผ่านจุดนี้ได้นะคะ The Devil ครั้งนี้ได้ คุณคือผู้ชัยชนะ ท่านมาทดสอบวิชาให้กับคุณแล้ว สิ่งที่คุณจะได้เจออีกนะคะ คุณมีความลังเล คุณมีความไม่มั่นใจ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งที่อยู่ข้างหน้าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาก็ได้นะคะ คุณอาจจะเห็นตัวอสูรนะคะ ที่ยิ่งใหญ่แต่ตัวอสูรนี้มันก็แค่แมวตัวหนึ่งที่อยู่ในกระจกก็ได้นั่นเองนะคะ ให้คุณคิดแบบนี้ บางสิ่งบางอย่างภาพลวงตาที่คุณมองไม่เห็น คุณอาจจะวาดวาดไว้ก่อนว่าอุ้ยมันน่ากลัวสิ่งที่คุณจะเดินเข้าไปหาหรืออะไรเงี้ย สิ่งที่คุณจะเดินเข้าไปหาคือธุรกิจการงานใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆก็ตามแต่อย่าสร้างภาพให้ตัวเองกลัว ให้เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ จะเป็นผู้ตัดสินใจที่ดีที่สุด ท่านมอบความเก่งความกล้าให้กับคุณแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ จงมีสติอยู่กับตัวเอง เมื่อคุณเจอปัญหาที่หนักหน่วงนะคะ จงมีสตินะคะ เมื่อคุณเจอปัญหาที่ยิ่งใหญ่เข้ามา จงใช้สติในการตัดสินปัญหา ท่านอยู่ข้างๆคุณ ท่านจะไม่ช่วยเหลือคุณ แต่ท่านจะอยู่ข้างๆคุณ ให้คุณหาทางออกด้วยตัวคุณเอง ท่านจะดูว่าคุณมีความกล้า หรือว่าคุณยังอ่อมยังโยมอยู่ นั่นเองถามว่าท่านอยู่ข้างๆคุณไหม ท่านอยู่ข้างๆคุณ แม้คุณจะเจอปัญหาหนักหน่วง ท่านไม่ ท่านมาไม่มาช่วยคุณนะคะ ท่านอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็ดูว่าคุณจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้อย่างไรนะคะ ว่าคุณเจอเหตุการณ์เนี้ยมันน่ากลัวหรือว่าคุณสร้างแค่จินตนาการความกลัวมาด้วยตัวของคุณเองเท่านั้นต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณไม่ต้องเป็นกังวล คุณไม่ต้องกลัวนะคะ นี่คือความรักนะคะ พลังงานเทพเทวดานะคะ ที่คอยปกป้องคุณอยู่ ท่านก็มองคุณนะแต่ว่าท่านไม่ได้ลงมาช่วยคุณนะคะ สิ่งต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เอ็นดูคุณไม่ได้ลงมาช่วยคุณแค่มองคุณอยู่เฉยๆ มองการกระทำของคุณว่าคุณจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้อย่างไรนะคะ แล้วนี่คือ The Lover ท่านบอกว่าท่านรักและเอ็นดูคุณนะ ให้คุณรักตัวเอง ศรัทธาในตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่ท่านอยากจะบอกอีก โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายดุบอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรม ก็เมื่อต่อเมื่อคุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของคุณเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ที่ท่านมาทดสอบคุณณขณะนี้ว่าถ้าว่าคุณนะมีความเจ๋งมีความเก่งมากแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาในตัวเองเมื่อไหร่ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณราวปาฏิหาริย์หนึ่ง หนึ่งดาบนั่นเองนะคะ ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความสุขในครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ให้คุณเชื่อและศรัทธาในตัวของคุณเอง แล้วคุณจะชนะอุปสรรคครั้งใหญ่นี้ได้ แล้วคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ The Magician นะคะ จงเชื่อและศรัทธาในตัวของคุณ เพราะตอนนี้นะคะ แม้ว่าท่านจะรักและเอ็นดูคุณขนาดไหนนะคะ แม้ท่านบอกว่าไม่ช่วยคุณหรอก แต่ในในลึกๆอ่ะ เหมือนเป็นพ่อเหมือนเป็นแม่คุณนะคะ ที่บอกว่าไม่ช่วยคุณแต่หลังแต่ลึกๆอ่ะ มาช่วยลับหลังนั่นแหละค่ะ นี่คือ The Magician ให้คุณลงมือทำนะคะ ไม่ต้องหวาดกลัวสิ่งใดเท่านั้น ถ้าคุณรู้ว่าตอนนี้คุณลงมือทำอะไรอยู่ แม้ว่ามันจะเจออุปสรรคที่หนักหนานะคะ ที่คนอื่น เขาถดถอยออกไปแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็คงแบบว่าถอยกลับไป ไม่ได้ก้าวไปแบบนี้ แต่คุณไม่ใช่ คุณต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียวนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็นนักรบ คุณเป็นนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ ท่านมาทดสอบชีวิตคุณ และท่านมามอบสติปัญญาให้คุณด้วยนั่นเอง แม้ว่าท่านบอกว่าไม่ช่วยหรอก รักและเอ็นดูอยู่ แต่ว่านี่คือบททดสอบ ยังไงก็คือบททดสอบ คุณต้องผ่านบททดสอบนี้ให้ได้ และตอนนี้เวลานี้คุณก็ได้คำตอบแล้ว คุณเข้าใจตัวเองแล้ว นั่นเองนะคะ คุณกำลังจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ความหวาดกลัว มันก็แค่เป็นภาพลวงตาที่คุณได้สร้างขึ้นมา ลุกขึ้นสู้ค่ะ ต่อค่ะ ในเรื่องการงาน นะคะ ปัญหาในเรื่องการงาน คุณคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องการงานที่คุณไปเจอคู่แข่ง หรือว่าไปเจอนะคะ คู่ค้า หรือว่าไปเจอนะคะ คนที่ทำงานที่คุณไปรับงานใหม่ๆ คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็คุณก็ไปเป็นหัวหน้า พอคุณไปเป็นหัวหน้า แน่นอนละคุณก็จะเจอความท้าทาย การทดสอบความสามารถว่าคุณน่ะจะได้เป็นเป็นหัวหน้าที่เป็นสมบูรณ์แบบหรือไม่ นั่นเองนะคะ คุณจงเชื่อมั่นและศรัทธาว่าคุณเป็นหัวหน้า เป็นนักบริหารที่ดีได้ บางคนเขาอาจจะมาท้าทายความสามารถของคุณด้วย ด้วยวัยวุฒิของคุณ มันยังไม่พร้อมที่จะได้รับตำแหน่งนี้ คนอื่นเขาอาจจะมองแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้คุณถึงเวลาที่คุณจะพิสูจน์ตัวของคุณเองแล้วว่าคุณ จะกล้าเข้าไปนะคะ เป็นการพิสูจน์ความสามารถของคุณว่าคุณเป็นผู้กล้าขนาดไหนที่จะเข้าไปแก้ไขสถานการณ์แบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองนะคะ แล้วท่านจะคอยดูคุณอยู่ห่างๆ คุณรู้แล้วหรอกว่าคุณมี sixth sense นี่คือคำตอบที่ดีที่สุด คุณเกิดมาเพื่อสิ่งใด ไปดูคลิปเมื่อเช้านี้ น่าจะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องกันนะคะ เราคิดแบบนั้น เพราะนี่คือคำตอบ เชื่อในสาย sixth sense ของตัวเอง แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ จงมั่นใจว่าคุณทำได้ บททดสอบนี้ก็แค่ปลาซิวปลาสร้อยนั่นเองนะคะ เพราะท่านกำลังประทานพรความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ให้กับคุณ แล้วคุณผ่านไปได้แน่นอนค่ะ คือสิ่งที่มาทดสอบคุณ และถามว่าคุณผ่านไปได้ไหม ไม่ผ่านไปได้ได้ไงคะ ขึ้นคิงถือเหรียญนะคะ แล้วความสำเร็จหนึ่งไม้เท้าหนึ่งดาบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ Knight of Swords นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณ และให้คุณได้เตรียมรับ แต่บางคนได้ผ่านไปแล้ว คุณเตรียมรับโชคลาภเงินทองเข้ามาในชีวิตคุณได้เลยค่ะ นับจากนี้ในเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ เพราะมันขึ้นจัสติก ถ้าคุณรู้พลังงานนี้แล้ว หรือว่าบางคนไม่เกินวันสองวันนี้ ก็จะได้โชคลาภเงินทองเข้ามา นั่นเองธุรกิจการงานของคุณก็จะเป็นเหมือนดังราชาโชค นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ